ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ มโหสถได้ลองภูมิปัญญาและแสดงความเฉลียวฉลาดของตนกับพระเจ้าวิเทหะแห่งกรุงมิถิลาเรียบร้อยจนกระทั่งว่าพระราชาเนี่ยพอพระทัยมาก เมื่อพระราชาพอพระทัยเนี่ยก็ได้พูดกับสิริวัฒกเศรษฐีผู้เป็นพ่อว่าต้องการที่จะได้มโหสถเนี่ยไปรับใช้ในในวังนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยบริหารจัดการบ้านเมือง ซึ่งก็เป็นความประสงค์ของพระราชาก็ไม่สามารถที่จะขัดได้ มโหสถเองก็ได้แสดงความจำนงยินดีที่จะช่วยช่วยพระราชาในการทนุบำรุงบ้านเมืองเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็เลยเข้าไปอยู่ในเมืองกับพระราชา เมื่อได้เข้าไปอยู่ในเมืองกับพระราชาเนี่ยมโหสถก็ถือว่าเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็ช่วยกิจการบริหารบ้านเมืองเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ จัดอาหารจัดกองทัพเรียกว่าดูแลทุกอย่างจนกระทั่งว่าจัดหน่วยงานพิเศษในการสืบข่าวว่าจะมีพระราชาที่ไหนอย่างไรคิดร้ายต่อบ้านเมืองหรือไม่ พอมโหสถเนี่ยอายุได้ สิบหก ปีนะครับ ในอินเดียโบราณเนี่ยนะอายุ สิบหก ปีก็จะต้อง มีภรรยา พระนางอุทุมพรผู้ซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าวิเทหะเนี่ยก็อยากจะหาเจ้าสาวให้แก่มโหสถ แต่มโหสถก็ขอพระราชานุญาตเนี่ยว่าขอจะไปหาคู่ครองเอง ก็ได้รับพระราชานุญาตก็ออกไปหาผู้คู่ครอง พอได้พบกับนางอมรา ซึ่งมโหสถก็ได้ทดสอบสติปัญญาและก็ความประพฤติต่างๆของนางจนเป็นที่พอใจ ก็จึงขอนางจากบิดามารดา แล้วก็พากลับมายังกรุงมิถิลา นอกจากนั้นมโหสถก็ยังตั้งหน้าตั้งตาช่วยงานพระราชาต่อไป ในด้านการสืบข่าวแคว้นต่างๆที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อไม่ตรงเนี่ยมโหสถนอกจากจะส่งกองสอดแนมแล้วเนี่ยก็ยังส่งนกแก้วแสนรู้ตัวหนึ่งชื่อว่านกสุวโปดกเพื่อที่จะไปสืบความ และในการส่งนกไปนี่แหละทำให้มโหสถนี่ทราบว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตซึ่งอยู่ที่แคว้นอุตรปัญจาละเนี่ยมีความประสงค์ที่จะมารุกรานเอาเมืองมิถิลามโหสถก็จึงได้รับคำท้าเรียกว่าคือเขาวางแผนนะวางแผนที่จะลุกรานแล้วก็ท้าประลองปัญญากันท้าประลองวิถีกลยุทธ์กันมโหสถก็รับคำท้าเลยมโหสถรับเอ่อรับคำท้าแล้วที่จะประลองปัญญากันเนี่ยซึ่งผู้ที่จะประลองปัญญากับมโหสถก็คือเกวันตพราหมณ์เกวันตพราหมณ์เนี่ย ถือว่าอยู่ในฝ่ายของพระเจ้าจุลพรหมทัตนะฮะที่ส่งมาประลองกับมโหสถโดยมโหสถเนี่ยได้แซงบอกแก่วัตพราหมณ์ว่าจะยกแก้วนะมโหสถเนี่ยนำนำแก้วซึ่งถือว่าเป็นแก้วดวงเมืองก็เหมือนกับกุญแจเมืองนะครับบอกว่ายอมที่จะยกให้แก่ให้แก่เกวันตพราหมณ์ในการที่จะมามาโต้กันเกวันตพราหมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่หยิ่งยโสเนี่ยก็ก็เรียกว่าจะตกหลุมได้ง่ายนะครับในขณะที่มโหสถจะส่งแก้วดวงนั้นเนี่ยให้แก่เกวัตพราหมณ์แทนที่จะยื่นให้ดีๆนะครับมโหสถกับทำเอ่อเรียกว่าลดลดตัวเนี่ยยื่นมือไปให้ต่ำๆลงนะครับทำให้เกวันตพราหมณ์เนี่ยก็ต้องก้มมาเพื่อที่จะมารับเอาแก้วดวงนั้นไปแต่พอเกวันตพราหมณ์เนี่ยจะก้มเอาแก้วดวงนั้นซึ่งตอนนั้นก็อยู่ต่อหน้าเสนาอามาตย์แล้วก็กทหารทั้งหลายอยู่แล้วเนี่ยนะครับมโหสถก็แกล้งทำแก้วนั้นหลุดหลุดมือหล่นลงไปที่พื้นนะครับเกวันตพราหมณ์ก็ด้วยความละโมบของตนเองก็รีบก้มลงไปตะครุบนะทำให้ทุกคนที่มองเห็นตอนนั้นเนี่ยมองอยู่ไกลๆเนี่ยนะครับเขาก็คือไม่ให้อยู่ใกล้ด้วยปัญญาของมโหสถนะให้เห็นแต่ภาพไม่ให้ได้ยินเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูไปแล้วเหมือนกับเกวันตพราหมณ์เนี่ยได้กราบไหว้มโหสถคือเรียกว่ายอมละมอบศิโรราบให้นะครับภาพมันปรากฏดังนั้นนะเมื่อมโหสถประกาศขึ้นว่าเกวันตพราหมณ์เนี่ยได้ยอมแก่เราได้ก้มลงกราบเราแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าในการประลองปัญญาครั้งนี้เกวันตพราหมณ์พ่ายแพ้แก่เราไปแล้วนะครับเกวันตพราหมณ์ในที่สุดก็จนด้วยกล่าวพอภาพมันฟ้องดังนั้นก็จึงได้ยอมพ่ายแพ้ไปนะเกวันตพราหมณ์เนี่ยพอพ่ายแพ้ในการประลองปัญญาแก่มโหสถก็ยกทัพกลับไปโดยที่สุดทีนี้เกวันตพราหมณ์เนี่ยเมื่อกลับมาแล้วก็คิดแบบแม่แค้นใจต่อมาก็คิดอุบายใหม่ก็คือว่าคิดอุบายให้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตเนี่ยยกพระราชธิดาที่ชื่อว่าปัญจาลจันทีปัญจาลจันทีเนี่ยให้แก่ให้เป็นมเหสีนะให้เป็นมเหสีของพระเจ้าวิเทหะแห่งกรุงมิถิลาโดยวางแผนไว้นัดแนะพื้นที่ที่จะส่งเจ้าส่งตัวเจ้าสาวกันส่งตัวเจ้าสาวกันทีนี้ในคราวครั้งนี้เนี่ยมโหสถก็รู้ทันอยู่ดีมโหสถก็รู้ทันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงวางแผนที่จะซ้อนแผนนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยวางแผนที่จะเอาลูกสาวไปล่อเพื่อที่จะจับตัวพระราชามาเพื่อที่จะเรียกว่ายึดครองกรุงวิเทหะแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ทันฝ่ายมโหสถเนี่ยก็จะวางแผนซ้อนแผนเราก็คงต้องมาติดตามกันอีกสักตอนหนึ่งว่ามโหสถจะซ้อนแผนนี้และประสบความสำเร็จหรือไม่ภูมิปัญญาของมโหสถที่จะใช้ในคราวครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนโปรดติดตามตอนต่อไป